พิธีมุทิตาสักการะพระมหาเถระ พระเถระและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นยุโรป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทัศนานุตริยะ อันนำความเป็นสิริมงคลมาสู่ดวงตาและดวงใจของทั้งมนุษย์และเทวา เมื่อพุทธบุตรหน่อเนื้อพระตถาคตเจ้า บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ดำรงตนภายใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์บนเส้นทางธรรม ได้อุทิศวันเวลาของชีวิต มุ่งประกอบสมณกิจ สร้างคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา เป็นอเนกประการอย่างต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ พรรษา และ ยี่สิบ พรรษา ก้าวถึงความเป็นพระมหาเถระ และกว่า สิบ พรรษา ก้าวถึงความเป็นพระเถระ ผู้เป็นศรีสง่าแห่งพระพุทธศาสนา ฝ่าฟันอุปสรรคน้อยใหญ่ ยืนหยัดปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย สู่ใจมวลมนุษยชาติ พระมหาเถระ สี่สิบ พรรษา พระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบาวาเรีย สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป รองประธานภาคพื้นทวีปยุโรปและอเมริกา พระมหาเถระ สามสิบ พรรษา พระครูศรีธีรวิเทศ สายรุ้งธีรโรจโน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปารีส ประเทศฝรั่งเศส คติธรรมประจำใจ เคารพ วินัย อดทน มั่นคงในมโนปณิธาน พระมหาเถระ สามสิบ พรรษา พระครูภาวนาวิริยกิจ วิชิตผาสุกวาโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คติธรรมประจำใจ สร้างบารมีอย่างมีความสุข สนุกในการสร้างบารมี พระมหาเถระสามสิบพรรษา พระครูสมุเสรีสิริสัมปันโน วัดพระธรรมกายออสเตรีย ประเทศออสเตรีย คติธรรมประจำใจ บวชมาสร้างบารมี พระมหาเถระสามสิบพรรษา พระจุมพล ปุญญพโล วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คติธรรมประจำใจ สร้างบารมีจนถึงที่สุดแห่งธรรม พระมหาเถระยี่สิบพรรษา พระมหาสุริยันอมโร วัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษ คติธรรมประจำใจ สงบเย็นเป็นประโยชน์ พระมหาเถระยี่สิบพรรษา พระมหาภูลศักดิ์ ปุณณศักโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ คติธรรมประจำใจ นอกเหนือจากความขยันและความอดทนแล้ว จะต้องมีพลังบุญที่จะหนุนความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ พระมหาเถระยี่สิบพรรษา พระมหาธีระภัททชโย วัดพุทธเวียนนา ประเทศออสเตรีย คติธรรมประจำใจ ชีวิตการสร้างบารมีมีทั้งขาขึ้นและขาลง ก็มีแต่ขาเราเท่านั้นที่พาก้าวไปข้างหน้า สร้างบารมีเรื่อยไป พระมหาเถระยี่สิบพรรษา พระซันเดอร์ เขมธรรมโม วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ คติธรรมประจำใจ มาแต่ไกลต้องไปให้ถึง พระมหาเถระสิบพรรษา พระมหาสรพงษ์ธรรมวชิโร วัดพระธรรมกายบูโรส ประเทศสวีเดน คติธรรมประจำใจ คุณค่าของชีวิตพระอยู่ที่การใช้เวลาในการสร้างบารมี พระมหาเถระสิบพรรษา พระมหาเอกพจน์อภิชโย วัดพระธรรมกายบาวาเรีย สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี คติธรรมประจำใจ การได้ตื่นมาสร้างบารมีในทุกๆวัน คือโอกาสที่ดีที่สุด พระมหาเถระสิบพรรษา พระมหาณัฐยุทธ วิจักขณชโย วัดพระธรรมกายฮัมบวก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี คติธรรมประจำใจ รักธรรมะ รักหลวงพ่อ รักการสร้างบารมี ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม พระมหาเถระสิบพรรษา พระมหาวันเฉลิม เควลชโย วัดพระธรรมกายฮัมบวก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี คติธรรมประจำใจ ทำให้ดีกว่าดีที่สุด เจ้าหน้าที่ช่วยงานสิบปี อุบาสิกาสโรชา นันชัย วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ประเทศเดนมาร์ก คติธรรมประจำใจ ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็จะไม่ทิ้งเรา